สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่น่ารักฮักแพงสุขุทุกคน วันนี้ก็เป็นมื้อหนึ่งที่อากาศดีมากพี่น้อง อากาศดีดีกันที่เริ่มลมเปลี่ยนทิศแล้วก็สิเริ่มเข้าหนาวเนาะพี่น้องเนาะ กากันสิว่าหนาวบ่ก็ทันได้หนาวปานใดดอก แต่ว่ามันก็เริ่มอยากเปลี่ยนอากาศแล้ว เริ่มสิมีความหนาวเข้ามาแน่ แบบลมมันก็เคยลมคือยังเฮาสิไป ถ้าแม่นสมัยเด็กน้อยก็ไปหาแล่นบาวได้แล้วนะ เฮ็ดบาวไปแล่นเนาะ พากันเฮ็ดบาวติดไปแข่งเอาบักตูมอยู่วัดซะแล้วเนาะ เอามาทา ทาบาวแล้วเอาไปแล่นกันม่วนสมัยเป็นเด็กน้อย อากาศเปลี่ยนแล้วพี่น้อง ก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง วันนี้ก็ก่อนสิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่กันกิน บ่าวเพชรก็สิมาพูดคุยกับพี่น้องแหน่ ก็บ่ได้พูดคุยหลายมื้อเด้อเนาะ แบบเป็นส่วนตัวบ่าวเพชรเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรก็สิเว้าในด้านของบ่าวเพชรเนาะ ถึงมีคอมเมนต์ที่ผู้เพิ่นคิดลบนั่นล่ะพี่น้อง เฮาก็แค่อยากตอบเพิ่นพูดคุยกันเป็นสไตล์ของบ่าวเพชรเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเพชรก็ไปเห็นคอมเมนต์อันนั้นเสื้อผ้าทางหลังในห้องบ่าวเพชร แล้วบ่าวเพชรนอนห้องนี้พี่น้อง ส่วนแม่กับลูกเพิ่นนอนอยู่ห้องหนึ่ง บ่าวเพชรมานอนอยู่ห้องสาม บ่าวเพชรเลยเอาเสื้อผ้ามาไว้นี่ห้อยเทิงของลูกนำมันน่ะ ง่ายๆ ของบ่อนบ่าวเพชรเนาะพี่น้องเนาะ สไตล์อันห้องอันเสื้อผ้าก็มี แต่ว่าให้หลานลิลลี่นอน แต่กี้ห้องนั้นเป็นห้องเก็บเสื้อผ้า อันนี้ให้ลิลลี่เฮ็ดบ่อนเฮ็ดหยังให้เพิ่นดีๆ ซื้อสนาซื้อหยังให้เพิ่นดีๆ แล้วก็ให้เพิ่นนอนนั่น ส่วนโตเพิ่นเนาะพี่น้อง บ่าวเพชรก็เลยมาเอาเสื้อผ้ามาไว้ห้องนี้เนาะ ห้องสองมันใหญ่กว้างดีพี่น้อง สิใหญ่กว่าห้องนี้จักหน่อยเนาะ เอาพี่น้อง ก็บ่าวเพชรก็เห็นคอมเมนต์เพิ่นก็ว่า เป็นพ่อไม่มีคุณสมบัติความเป็นพ่อ คือบ่มีคุณสมบัติเป็นผู้นำของครอบครัว เป็นคนโง่เขลาเบาปัญญา คือเป็นคนไม่มีปัญญาพี่น้อง เป็นคนไม่มีความรู้อะไร ทั้งๆ ที่ได้เรียนมา ดูแลครอบครัวไม่ได้ ปกป้องครอบครัวไม่ได้ เกาะเมียกิน เป็นที่พึ่งของลูกไม่ได้ หลายสิ่งหลายอย่างเพิ่นบอกให้บ่าวเพชร คือเป็นคนไม่ดีนะพี่น้อง เอาง่ายๆ ความหมายของเพิ่นก็เป็นคนบ่ดี เป็นคนชั่วในสายตาของเพิ่นเนาะ เพิ่นบ่มักเนาะ บ่าวเพชรก็อยากตอบเพิ่นว่า ถึงบ่าวเพชรสิเป็นคนบ่ดี บ่าวเพชรก็มองในแง่ดีว่า คนเฮาทุกคนในโลกใบนี้ บ่าวเพชรคิดว่ามันก็บ่มีผู้ใดดีเต็มร้อยทุกคนดอกพี่น้อง คนทุกคนในโตย่อมมีความทั้งดีและชั่วและธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮามันต้องมีดีมีชั่วในโตหมดทุกคน สิว่าเจ้าของเป็นคนดีเต็มร้อยบ่ได้ดอก คนที่ว่าให้บ่าวเพชรก็อาจสิเป็นคนบ่ดีในสายตาคนอื่นคือกัน แต่เพิ่นบ่เคยมองตัวเองเนาะพี่น้อง เพิ่นมาเบิ่งบ่าวเพชรในคลิป เห็นบ่าวเพชรไปหน้ามาหลังถือกล้องให้แต่เมีย ยกตัวอย่างจักมื้อให้หลานเข็นรถแค่นั้น เพิ่นก็เว้าให้บ่าวเพชรแบบเสียหายเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องออกมาพูดคุยให้พี่น้องฟังนำกัน บ่ได้ซีเรียส บ่ได้ดราม่าหยังเนาะพี่น้อง แค่อันนี้ก็คืองานบ่าวเพชร ก็คือพูดคุยกับพี่น้อง มีหยังบ่าวเพชรก็ถ่าย คือเว้าให้พี่น้องฟัง ก็คืองานของบ่าวเพชร บอกว่าบ่าวเพชรบ่มีงานทำ บ่าวเพชรก็บอกนะ ที่นั่งเว้าพูดคุยกับพี่น้องก็คืองาน สิ่งที่ข้อยเฮ็ดไป หรือบ่ว่าข้อยสิกิน บ่ว่าข้อยสิพูด บ่ว่าข้อยสิเฮ็ดหยัง ข้อยเฮ็ดเพื่อลูกข้อย เพื่อครอบครัวข้อย มันคืองานของข้อย ถึงมันสิบ่ได้หลาย แต่มันก็ยังว่ามีรายได้เข้าครอบครัว มื้อละ 100 200 มื้อละ 50 บาทก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ซึ่งข้อยเฮ็ดคลิปเว้าแบบนี้ก็คืองานของข้อย บ่แม่นว่าวันๆ มีแต่อธิบายชี้แจง ข้อยก็บอกแล้วว่าคลิปกินของข้อยก็มี ท่องเที่ยวก็มี คลิปเว้าก็มี ในช่องสไตล์ของเฮานี่มันก็อยากให้มีพี่น้องเบิ่งหลากหลายหลายกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ กลุ่มเป้าหมายเบิ่งคลิปของคนแต่ละคนก็บ่คือกัน ผู้ใดมักเบิ่งกินก็เบิ่ง ผู้ใดมักเบิ่งท่องเที่ยวก็เบิ่ง ผู้ใดมักเบิ่งบ่าวเพชรพูดคุยก็มี เฮาพูดคุยให้ FC เฮาเข้าใจเนาะ เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ถึงบ่าวเพชรสิบ่เป็นคนดีในสายตาเพิ่น ในสายตาทุกคน แต่ว่าบ่าวเพชรก็พยายาม พยายามสิบ่เฮ็ดให้คนเดือดร้อน บ่ว่าสิคนรอบข้าง หรือคนในสังคม หรือคนหยัง ถึงบ่าวเพชรเป็นคนบ่ดี แต่บ่าวเพชรก็บ่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมเนาะพี่น้อง หรือให้คนรอบข้าง แต่ว่าสิตัดสินว่าบ่าวเพชรเป็นคนดีบ่ดีก็แล้วแต่สายตาของเพิ่น เฮาก็บังคับเพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าอันเรื่องไม่มีปัญญา ไม่มีภาวะเป็นผู้นำ คุณสมบัติเป็นครอบครัว ถ้าบ่าวเพชรเป็นแบบนั้น คนอื่นที่เพิ่นมอง แต่ว่าสำหรับเมียข้อยกับลูกข้อย เพิ่นก็สิเล็งเห็นคุณสมบัติของข้อยอยู่ตั๊ว เพิ่นยังอยู่นำข้อยเนาะ ถ้าข้อยบ่มีดีหยังเลย น้องมนต์ลาวสิอยากอยู่นำบ่ พี่น้องว่า ก็คิดเบิ่งโลด แต่ว่าลูกนี่แม่นสิมองข้อยดีบ่ดีจั่งใด เขาก็ต้องอยู่นำว่าเขาเป็นลูกเนาะพี่น้องเนาะ เขายังเด็กน้อยอยู่ เขาตัดสินหยังบ่ได้ดอก ว่าพ่อสิดีหรือบ่ดีกับเขาเนาะ แต่ว่าเอาเป็นว่าน้องมนต์นี่มองบ่าวเพชรแบบใด ถ้าลาวมองบ่าวเพชรว่าบ่ดี ลาวก็ต้องหนีจากบ่าวเพชรแล้ว ก็แสดงว่าบ่าวเพชรก็มีดีกับลาวอยู่ตั๊ว ลาวจั่งอยู่นำเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าให้เมียข้อยเป็นคนตัดสิน ลาวมองว่าข้อยดีบ่ดีกับลาว ลาวก็ได้ตัดสินใจอยู่กับข้อย แล้วก็ถือว่าข้อยก็ดีกับลาวเนาะพี่น้องเนาะ แต่กับผู้อื่นในสังคม ถึงข้อยสิบ่ดี บ่ได้สร้างความดี บ่ได้สร้างหยังกับสังคมก็ดอกกระเดี้ย แต่ข้อยก็พยายามสิบ่เฮ็ดความเดือดร้อนกับสังคม เฮ็ดความลำบากใจกับคนรอบข้างเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือคอมเมนต์ที่เพิ่นเว้าเกี่ยวกับตัวบ่าวเพชรเนาะ เรื่องบ่มีงานมีการทำก็บอกแล้ว นี่นะคือสิ่งที่บ่าวเพชรพูดนี่ก็เพื่อครอบครัว คืองานบ่าวเพชร ถ้าได้พี่น้องดีๆ ผู้เพิ่นเห็นใจ ผู้เพิ่นเหลือตนสงสาร มันก็เบิ่งให้แหน่เด้อพี่น้อง ถ้ามีโฆษณา เห็นโฆษณาขึ้นก็เบิ่งให้จักหน่อยแหน่ พอเป็นค่าขนมให้น้องมะนาวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็คืองานบ่าวเพชร ได้หลายหรือได้หน่อยหรือบ่ได้จั่งใดก็ขึ้นนำพี่น้องที่เห็นใจเบิ่งให้เนาะพี่น้อง นี่คืองานเด้อ เว้าอีกรอบที่ 1000 เนาะพี่น้อง เอาอีกคอมเมนต์หนึ่งบ่นี่พี่น้อง คอมเมนต์นี้มื้อนั้นก็เห็นน้องมนต์ได้หม้อเนาะ เพิ่นได้หม้อมาจาก FC เพิ่นฝากมาให้ซื้อให้นะพี่น้อง ในหม้ออันหลายๆ เป็นกะลังมื้อนั้นเนาะ ก็เว้าใส่พวกข่อยว่า หนึ่งมันก็ว่าในเชิงว่าซื้อเอาน่ะ ซื้อหม้อมาจริงๆ แล้วจะโกหกทำไม ถ้าซื้อมาเองก็บอกว่าซื้อมาเอง เอ้า สิโกหกได้อิหยังขึ้นมา <laughs> ได้ประโยชน์อะไรเนาะพี่น้องเนาะ แล้ววันนี้ก็บอกในเชิงว่าห้องครัวก็ไม่มี แล้วก็ปลูกต้นไม้ทำอะไรก็ไม่มีในบ้าน ไม่มีสักอย่าง ห้องครัวไม่มี จะซื้อมาทำอะไรเยอะแยะ ความหมายเพิ่นว่า จะเอามาทำอะไรเยอะแยะ เพราะว่าห้องครัวไม่มี ซื้อแต่พอใช้ก็ได้ เพิ่นบอกในเชิงแง่ลบแบบใส่ร้ายเฮาไปทุกสิ่งอย่าง เว้าแบบดูถูกของในเฮือนในซานในบ้านเฮา กะคนเฮากะ คันสิเว้าว่าวิถีชนบทบ้านนอกเฮานั่นกะเฮ็ดห้องครัวนอกบ้านแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ว่าจั่งซี้อีกเด้บัดนี้พี่น้อง ว่าครอบครัวของพวกคุณน่ะ เป็นครอบครัวขี้เกียจ วันๆ ไม่ทำการทำงานหาอะไร มาตั้งแต่กล้องขอทานไปวันๆ ตบทรัพย์ไปวันๆ เอ้า เว้าแบบนั้นข้อยสิตอบจั่งใดดีล่ะพี่น้องบัดนี้ คือจั่งว่าครอบครัวเป็นคนขี้เกียจ บ่ทำการทำงาน แล้วข้อยอยากถามคืนเจ้าแหน่ว่า ข้อยก็บอกไว้แล้วว่าข้อยก็คือเฮ็ดยูทูบ เฮ็ดยูทูบหาเงิน ในเมื่อเจ้าก็ยังอยากเว้าใส่ ข้อยก็สิตอบเจ้าว่า ถ้าข้อยขี้เกียจบ่ทำมาหากินเนี่ย ข้อยจะเอาเงินมาแต่ไสมาจ่ายงวดรถข้อย ข้อยจะเอาเงินแต่ไสมาซื้อแนวอยู่แนวกินสู่ลูกสู่เมียข้อยกิน ข้อยก็ตอบแบบนี้เนาะ อันนี้เฮาเว้าบ่ได้เครียดได้ขม มาตอบกันดีๆ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วข้อยสิยังคือสิอยู่ได้ ค่าน้ำค่าไฟ รถเก๋งข้อยอันนี้ รถเก๋งคู่ชีวิตข้อยอันนี้ ข้อยจะเอาเงินไสมาผ่อน คันเจ้าสิเว้าแบบนั้นเนาะ แล้วข้อยสิบอกให้เด้อ การทำยูทูบนี่ก็อย่าได้คิดว่า ถ้าเฮาสิเฮ็ดน่ะมันก็บ่ได้ง่ายเด้ ก็ข้อยสิได้แต่ละคลิปนี่ เจ้าเห็น เจ้าเบิ่งแค่ใน 10 นาที 10 กว่านาทีนี่นะ เจ้าอาจสิเบิ่งว่ามันง่ายๆ เฮ็ดเอาเงินเนี่ย มันบ่ง่าย กว่ามันสิมาเป็นคลิปหนึ่งได้ก็ต้องลงทุนคือกัน ก็คือจั่งข้อยไปขายของตลาดเลยล่ะ เขาเจ้าไปขายของตลาด เขาเจ้าก็ต้องซื้อผักซื้อหยัง หรือว่าปลูกเองก็ต้องซื้อแนวมารดมาหดปุ๋ยเนาะ ก็ต้องลงทุนก่อนได้ไปขายตลาด ข้อยในก่อนข้อยสิเฮ็ดคลิปเนี่ย ข้อยก็ต้องไปซื้อวัตถุดิบคือกันนะ มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินสู่พี่น้องกิน หรือไม่ก็ข้อยไปเที่ยว ข้อยก็ต้องเติมน้ำมูกน้ำมัน จากบ้านข้อยไป ข้อยไปถ่ายแต่ละเที่ย ยกตัวอย่างอย่างข้อยไปธาตุพนมจั่งซี้ ไปกลับก็ต้อง 500 ละน้ำมันเนี่ย ที่ข้อยไปถ่ายแล่นไปริมโขงนี่ก็ 200-300 นะ แค่ตีออกไป ทุกสิ่งทุกอย่างหมู่ข้อยก็ลงทุนหมด ใช้เงินคือกัน คันสิว่าสำหรับคนมีคนรวยเพิ่นมันก็ง่าย แต่สำหรับเฮาเนี่ยคนธรรมดาหาเช้ากินค่ำนี่ก็ถือว่าเป็นการทำ ผู้ใดเฮ็ดยูทูบก็สิรู้กันดีเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องลงทุนหมดพี่น้อง ถ้าจะมองว่ามันง่าย การทำยูทูบก็บ่ง่ายคือกัน แต่เฮาสิเอาใจใส่เฮ็ดแบบคือบ่าวเพชรเฮ็ดมากับน้องมนต์นี่ ถ้าผู้ใดเป็น FC ติดตามมันก็สิรู้ จั่งว่าไปซื้อของหยังมาก็รีวิวให้ฟังหมด บางคนบ่รู้ก็คิดว่าเฮาอวดเฮาอ้าง มันคืองานของเฮา ถ้าเฮาบ่มีคอนเทนต์ เฮาก็เฮ็ดคอนเทนต์ถ่ายพูดคุยกับพี่น้อง ตั้งยกตัวอย่างถ่ายบ้าน รีวิวบ้าน รีวิวห้องน้ำ รีวิวทาสีเฮือน รีวิวโน่นนี่นั่น มันเป็นคอนเทนต์ของหมู่เฮา คือมันคืองานของหมู่เฮา คือต้องถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ เฮาถ่ายอันใดพี่น้องเบิ่งให้พี่น้องแยงคอมเมนต์มาเล่นกัน เฮาก็คือผลงานของหมู่เฮา เฮาก็บ่แม่นคนร่ำคนรวย พอสิได้แบบ เฮาก็บ่มีไฮ่นาคือเขาเจ้านำ เอาตรงๆ พี่น้อง แต่ยูทูบเบอร์บางท่านนี่เพิ่นก็สมมุติเนาะ เพิ่นก็มีไฮ่มีนาเนาะ เพิ่นก็มีโอกาสได้ไปถ่ายท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่ฝากน้องต้อนน้องเบิ่ง มันก็ม่วน แต่เฮาก็บ่มีท่งนา คันบ่ไปมีท่งนาคือเขาเจ้า บ่าวเพชรไปหาอยู่เถียงไฮ่เถียงนา เลี้ยงไก่เลี้ยงกา อยู่ไฮ่อยู่นา ถ่ายคลิปเฮ็ดควนอูฐเอาให้พี่น้องเบิ่งในความบันเทิงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาหลายสิ่งหลายอย่าง บ่าวเพชรก็ตอบเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พูดคุยกันเนาะพี่น้อง ก็หวังว่าพ่อแม่พี่น้องก็ผู้เพิ่นเข้าใจเพิ่นก็เข้าใจ แต่ผู้บ่เข้าใจก็ขอให้เข้าใจเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจแรงใจกันคือเก่า พูดคุยกันเนาะพี่น้อง เรื่องสุดท้ายนี่ก็เป็นเรื่องที่ว่าบ่าวเพชรน่ะถิ่มพ่อ ว่าเป็นลูกอกตัญญู บ่ดูแลพ่อ บ่ดูแลแม่ บ่าวเพชรก็อยากบอกเพิ่นว่า พี่น้องก็คิดเบิ่งว่าบ่าวเพชรอยู่มุกดาหาร แล้วบ่าวเพชรส่งเงินให้ปู่แหลมหรือบ่ส่งให้ปู่แหลม บ่าวเพชรก็บ่ได้ถ่ายคลิปบอกไผ บางเดือนว่าหั่นบ่าวเพชรก็ส่งให้ 2,000 เวลาบ่าวเพชรไปกรุงเทพฯ มีโอกาสก็แวะไปหา ก็ให้เพิ่นตลอด อย่าสิเว้าบาปข้อยหลาย อย่าสิว่าข้อยอกตัญญู ถ้าใครที่ไม่ดูแลพ่อและแม่ อกตัญญูต่อพ่อแม่ ทิ้งพ่อแม่ก็จะไม่เจริญนะ ทำอะไรก็ไม่เจริญ เห็นไหม มีแต่คดีความ ยังเว้าให้บ่าวเพชร ป๊าดโธ่ เจ้าบ่รู้ เจ้าอย่าเว้าใส่ร้ายข้อยหลาย พ่อข้อยในข้อยก็ฮักเพิ่นอยู่แล้วนะ ข้อยก็ให้เพิ่นตลอด แต่ข้อยบ่ได้ถ่ายบ่ได้บอกเด้อ ข้อยสิบอกให้เข้าใจ ส่วนแม่ข้อยน่ะเสียชีวิตแล้ว แม่อีหลีข้อยน่ะ ยังแต่คุณย่า คุณย่าเป็นเมียใหม่พ่อ ย่าตานะเป็นเมียใหม่ของพ่อเด้อ แล้วก็เจ้าก็คิดว่าเนี่ยข้อยอยู่มุกดาหาร ข้อยสิขึ้นไปหาพ่อ ข้อยก็ต้องมีเงินเป็นหมื่นนี่ไปได้ น้ำมันข้อยก็ 4-5 พันแล้ว ไปกลับก็เป็นหมื่น ต้องเข้าใจข้อยแหน่ บ่ข้อยโทรศัพท์กันก็คือสิบ่ได้ถ่ายเจ้าเบิ่งดอกเนาะ มันบ่มีผู้ใดว่าฮักพ่อฮักแม่ดอก ก็สิบอกเลยว่า ข้อยก็ยังเคยชวนลาวว่าเจ้าสิลงมาอยู่นำหมู่ข้อยบ่ เพิ่นถามว่า ทำไมไม่เอาพ่อมาเลี้ยง ทำไมไม่เอาพ่อมาอยู่ด้วย ข้อยอยากบอกเจ้าว่า หนึ่ง เพิ่นบ่มา ข้อยอยากเอามาอยู่ เพราะว่าลาวมีเมีย เมียใหม่ของพ่อน่ะ คือย่าตานะ แล้วก็ย่าตาลาวก็มีลูกที่ต้องดูแล เพิ่นน่ะใช้ชีวิตอยู่พุ้น ถ้าลาวมาลาวก็ต้องเอาลูกเอาเต้าเพิ่นมา มันก็เป็นไปบ่ได้ ลูกเต้าลาวก็เฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ระยองนำ เพิ่นก็บ่อยากห่างลูกเพิ่นทางพุ้น ฝ่ายคุณย่าเนาะ ต้องเข้าใจ ถ้าบ่รู้อิหยังอย่าแต่เว้าใส่ร้ายแต่ข้อยหลายเด้อ พ่อข้อยจั่งใดข้อยก็ฮักบ่ถิ่มกันดอก ข้อยพร้อมสิเอาลาวกลับมาอยู่นำข้อยได้เสมอ คันลาวมา แต่ลาวบ่มา ข้อยบอกจั่งใดลาวก็บ่มา ลาวคนมักเฮ็ดเวียกพี่น้อง เฒ่าพ่อลาวคนแข็งแรง ลาวอยู่ซื่อๆบ่ได้ดอก ลาวต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ข้อยบอกว่า เอ้า แต่ว่านะ ข้อยก็สิเก็บเงินซื้องัวให้เจ้าเลี้ยง เจ้าบ่เลี้ยงงัวพุ้น บ่ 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 พ่ออยู่นี่พ่อชินแล้วนะ ลาวความเคยชิน ความผู้เฒ่าเนาะพี่น้อง อยู่แล้วเพิ่นก็บ่อยากย้าย พุ้นละ แม่นไปบ่เป็นอีหลีก็จั่งเว้ากันพี่น้องเนาะ ตอนนี้ลาวยังแข็งแรง ยังหนุ่มยังแน่นอยู่ ลาวก็บอกให้มาลาวก็บ่มาพี่น้อง เอา โอเค เว้าหลายก็เว้ายาว ถ้าเพิ่นเข้าใจเพิ่นก็เข้าใจ เพิ่นบ่เข้าใจเฮาก็ห้ามบ่ได้นะพี่น้อง แต่สุดท้ายบ่มีผู้ใดถิ่มพ่อถิ่มแม่ได้ดอก ถ้าคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ